ติแล้วชนะ1เสมอถึง4
ใช่สมุทรสาครเนี่ยมีตัวไทยลีกช่วยประคับประคองทีมถึง 4-5 ตัวฉะนั้นเนี่ยเกมนี้ค่อนข้างที่จะเหนื่อยหน่อยสำหรับอยุธยา
แต่อยุธยาเขามีทีเด็ดนี่ตัวฟรีคิก
ทีเด็ดที่ลูกฟรีคิก
กับทีเด็ดที่ลูกจุดโทษ
จุดโทษครับ ไม่ใช่การยิงหรือว่าการให้ลูกโทษหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ที่ อาจารย์ฝ่ายมานั่งทำอะไรครับ โอ้ยขอหยาบเซ็นเซอร์ด้วยใครส่งมาเนี่ยโอ้
SMS อย่างนี้อย่าส่งนะครับให้
ตายตายตาย
เดี๋ยว
กำลังใจกันนิดนึง
มึงก็เซ็นเซอร์แต่คำพูดมึงสิมึงจะอ่านทำไม
คู่นี้ฟันธงให้อยุธยาได้ลูกโทษในนาทีสุดท้ายแล้วเฉือนเอาชนะสมุทรสาครได้ 1-0
แล้วก็จะมีผู้ฉลองไหม
โอ้โห
โอ้มีตีกันหลังเกมแน่นอนนะครับ
ออดออดไหมออดออดไหม
ออนไหม
อ๋อ
ร้อนมาแล้ว
แล้วอาจารย์ไป
อาจารย์ฝ่ายว่าไงครับ
ปันดะว่าไงครับไปปันดะ
สมุทรสาครเขาเป็นทีมที่รับดี
รับเด
รับดีรับอะไร
รับอะไรครับ
รับตีน เอ้ย
ฉายา
ผมพอจัดให้ได้อยู่แล้ว
เฮ้ยฉายากองเชียร์เขาชื่ออะไรนะ
โอ้โหปลาทูขนองอะไรอ่ะปลาทูขนอง
ปาตีนพิฆาต
ปาตีนพิฆาตปาตีนพิฆาต
อ๋อทีมชาติ
เอาแล้วเมื่อกี้อะไรบอกปลาทูขนองสมุทรสาคร
จานไม่
มันสื่อ
ที่อะไรวะงงใช่ไหม
สื่
งงใช่ไหมชีวิต
อปานฉบับมันเขียนผิด
ปลาตีนพิฆาต
ผมกลัวโดนกระทืบมากเลยครับ
นี่แค่เทปที่2นะ
ว่า แต่ดูลักษณะแล้วปลาตีนเนี่ยมันจะ แพ้ภัยกรรมการนะ
ท้าทายกรรมการ
เอาธรรมดากรรมการ
อย่างนี้คุณก็บอกว่า
เขาจัดให้อยู่แล้ว
อาจจะมีเจ้าบ้านอาจจะ
อันนิดนึง
แล้วถ้าแฟนอยุธยาก็ดูไม่พอใจเรา
ไอ้นี่อันนี้คือว่า
อยู่ได้ไหมล่ะ
ขอ บอกไว้ก่อนนะครับคือว่านี่คือสื่อของภายในครับคุณไปคุณเข้ามาดูก็เท่ากับว่าคุณมาโดนด่านะครับ <laughs> ถ้าคุณไม่ดูคุณไม่โดนด่าครับผมเตือนไว้ก่อน
คุณเดินเข้ามาโดนด่าโดยเฉพาะ
เพราะแล้ว
บ้านเรานี่บ้านเรา
ในบ้านเขาอยุธยาเขาไม่ยอมอยู่แล้ว
ใช่
นะก็
ช้างมีไหมช้างมีไหมนัดนี้
ฟรีคิกอาจจะโดนลูกฟรีคิก
แมตช์นี้ไม่ใช่แมตช์ใหญ่ไม่ใช่แมตช์ใหญ่
ช้างมี
ไม่ใช่
ไม่ใช่แมตช์ใหญ่ช้างไม่มา
อ๋อไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
ช้าง
แต่ผม
ช้างไม่มา
ไม่มา
รู้สึกว่า
ช้างมานัดไหนครับ
ช้างไปยิ้มอยู่
ฟันธงยังไงฟันดะว่าไงคู่นี้ฟันดะเลย
วันดาไง
ฟันดาเลย อยุธยาตัดไปหนึ่งดอก
โอ้คือเหมือนเราตอนยังไม่มีสมองอีกแล้วนี่ <laughs> อาจารย์มาทำไมเนี่ย
พูดต่อไป
พูดต่อไปเลย
พูดต่อไป
ให้อาจารย์ฟังก่อน
มา
ระยองพบราชบุรีครับที่บ้านระยองบ้าน
ยอง
เฮ้ยเอ็น
ระยอง
พี่ลื่นมากเลย
<laughs>
ไม่ได้ใส่สเก็ตนะ ใครนะครับใครนะ
ว่าไง ระยองครับระยอง
ระยองเจ้าบ้าน
เปิดบ้านพบราชบุรีราชบุรีเพิ่งแพ้มา
เปิดบ้าน ราชบุรีเพิ่งแพ้มาด้วย
แต่ก็ยังอยู่ในกลุ่มหัวตารางอยู่
แต่ ถือว่าเขาทีมเขาเจ๋งนะ
อันนี้เป็นอันดับ4เจออันดับ6
แต่ทีมเขาเจ๋งนะ
ระยองนี่อันดับ4ส่วนราชบุรีนี่อันดับ6
เขาบุกมาชนะทีมยักษ์ได้ไป 1-0 นะ
อุ้ยวันนั้นโอ้เดี๋ยวพูดถึงเลย
คือราชบุรีผมมองแล้วเป็นเกมเยือนที่ดี
เกมเยอะให้ดี
เกมเยือนที่ดี
เกมแล้วในบ้านอ่ะ
ในบ้านไม่รู้แม่ไม่เคยไปดู
<laughs>
เอาเก่งในบ้านนะทำไมอ่ะ
โอเคตรงนี้ไว้
เชื่อแล้วว่าอาจารย์ไม่มีความรู้จริงครับ
กูยังลืมชื่อเจ้าบ้านเลยเนี่ยระยอง
ระยอง
ระยองระยอง
ระยอง
อาจารย์ไม่เตรียมตัวมาก่อนเลยเนี่ย
เตรียมมาแล้ว
โหลดโหลดโหลด
เตรียมมาแต่เตรียมมาน้อย
ต่อครับต่อครับ
เอาว่าไงวิเคราะห์
ถ้าให้วิเคราะห์เลย
เจ้าบ้านนี่ได้ข่าวว่าอาจจะ
น่าจะแบ่งแต้ม
ไม่ใช่อาจารย์แล้วเสียงเชียร์เจ้าบ้านเขาได้แบบ
ถึงเชียร์เจ้าบ้านธรรมดา
ระยองเป็นไงบ้าง
เขาได้มาจากม้านิลมังกรไอ้ได้นะม้านิลอะไร
ไม่มีเหรอระยอง
ราชนาวีระยอง
กองเชียร์เขาก็เยอะนะระดับต้นๆเลยนะ
เออระยองตอน รู้สึกว่าแมตช์นี้เขาจะไปตามหาพระอภัยมณีจะไม่มีใครมา
โอ
อ๋อจะไม่มาไม่ว่างกัน
จะไม่มีใคร้มาไม่ว่างกัน
ไม่ไปผมว่าแนะนำให้ไปหานางเงือกดีกว่านะครับ อย่าไปหาพระอภัยเลย
ถ้าไปบอกเฮียด้วย
<laughs>
อาจารย์ขอไปด้วย
อาจารย์ว่าไงคู่นี้
อาจารย์จะไปฟันดะ
อาจารย์ฟันดาคู่นี้ว่าไงระยองกับ
คู่นี้ว่าไง
อาจารย์ฟันว่าเสมอ
ราชบุรี
1-1
เสมออีกแล้วเหรอครับ
ดะไปเลย
ด่าไปเลยเอาถึงออว่าไงออว่าไงครับ
เออ
บอกเสมอซ้ำกูนะ
เฮ้ยคู่นี้
เมื่อกี้ด่ากูไม่มีสมองนะ
<laughs> อาจารย์เริ่มกักกันเองครับ
เออ ตายเลยคู่นี้เนี่ยดูแล้ว
รักใครรักใครชอบใครส่งเอสมาโหวตให้อาจารย์ของท่านนี้บางทีเทปหน้าอาจจะไม่มีคนใดคนหนึ่งนะฮะ
รายการเราเหมือนบ้านบิ๊กบราเธอร์ครับเชิญโหวตออกได้
ทำไมว่างบไม่พอ
ลงไปบอกคือเชิญออกเชิญออก
ไม่พอ
คู่นี้ระยองที่ผ่านมาอาจจะเจอทีมที่อ่อนหรือเท่ากันทำให้คะแนนอยู่ในหัวตาราง
ใช
ทีนี้เนี่ยการมาเจอราชบุรีเนี่ยการเล่นนอกบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนียวแน่น
่
ใช่
น่าจะเสมอหรืออาจจะโดนลูกโต้กลับ แต่ผมคิดว่าเนี่ย ไอเอริกเดมเก้นของราชบุรีเนี่ยที่มาจาก
เป็นตัวเก่าเป็นตัวเก่าไฟฟ้าด้วย
แม่งมีชื่อด้วย
แล้วดีกรีโค้ชอะไรนะโค้ช
เป็น ดีกรีโค้ชแชมป์ไทยลีกเลยนะครับ
น้ำเม่งน้ำเม่
อาจารย์อะไรนะ
ป๋าแหยมวันชัย
งน้ำเม่งน้ำเม่ง น้ำเม่ง
นั่นไง
ถูกต้อง
นะ
นั่นไง
มุกนี้ไม่ผ่านนะฮะไม่ผ่าน
ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน
โอเคผ่านไป
อย่านำไปเล่นนะครับ
อันนี้จะบอกไว้ก็
เฮ้ยผมฟันธงเลยนะว่าราชบุรีเนี่ย
มึงเอาข้อมูลเรื่องชื่อมาแกทับกูอ่ะ
น่าจะเฉือน 2-1
มั่นใจในฝี
อาร์ตอาร์ต
ออนมั่นใจ
อาร์ตอาร์ต
ในฝีมือโค้ชว่างั้นเถอะ
จดไปด้วยนะฮะที่เวลา
โค้ชโค้ชโค้ช
โอ
ที่
โค้ช
เค
อาจารย์สองท่านนี้เขาวิจารณ์ไปจดไว้ด้วยนะครับ
จดไว้นะครับ
จะได้รู้ว่าใครของจริงใครของแท้
คู่ต่อไปคู่นี้ก็เป็นคู
อ้าว
ผ่มว่าราชบุรีชนะ
ท้าย ตารางนะปาจีนพบกับสระแก้ว
ปาจีนเพิ่งไปชนะมา
ปาจีน
ไปชนะชนะทีมอะไรสักอย่างหนึ่งเพิ่งชนะมาชนะ
ปาจีนเพิ่งชนะมาจ้าจ้า
พิธีกรก็ไม่เตรียมข้อมูลมาเหมือนกันเลยครับ
ก็ผมไม่สนใจทีมอื่น
ชาเขียวนิดนึงชาเขียว
ผมก็ดูไหมทีมอื่นโอ้น่าเบื่อ
เฮ้ย
ปาจีนสด
ปาจีน
ขอโอ้ยชี้กันข้ามหน้ากูอย่างนี้เลยเหรอ
ปาจีนสดมาก
ปาจีนสด
ชนะลพบุรีในบ้าน
ใช่
อ่
1-0
ลพบุรี
า มีออสคนเดียวเตรียมข้อมูลมาดีมากหรือ
ผมโอ้ยนี
ก็วันวันมันนั่งจ่มอยู่แค่ตรงเนี้ย
ดู
แล้วเป็นไงปาจีนว่าไงปาจีน
ปาจีนว่าไง
สระแก้วสระแก้วแพ้รวดเลย
ว่าไง ไป โอ้แล้วสระแก้วออกไปเยือนด้วยสงสัย
ออกไปเยือนอีก
นัดนี้จะไม่ไหว
ไม่ไหว
แต่
สงสัยจะโดนหนัก
อาจจะ สปิริต
ปาจีนถึงเขาจะแรกๆอาจจะไม่ดีมาก่อนนะแต่ตอนนี้เขาเริ่มตั้งตัวได้แล้วก็น่ากลัวอยู่เหมือนกัน
ถ้าพูด แต่ว่าแบบนี้สระแก้วอาจจะไม่ยอมก็ได้เพราะถ้าพูดจริงมันเป็นจังหวัดใกล้เคียงกัน ยอมกันไม่ได้
ไม่ไหวอะลักษณะดูทีมแล้วไม่ไหว
การเดินทางอาจจะไม่มีปัญหา
การเดินทางไม่เป็นปัญหาไงแต่ว่าตัวผู้เล่นมันมีปัญหาไง
ใกล้ๆกัน เยาวชนเยอะเยาวชนเยอะ
ความสามารถไม่ถึงแล้วโดนทีมยักษ์อัดมาด้วย
โหทีมเยอะ
อาจจะเสียขวัญนิดนึง
โอ้โหเสียดิ
โอ้เสีย
เสียเลยแบบเอ้ย
โด
ไปเลย
โดนยังไงอะไรเงี้ย
นเล็บขบลาเฟเอลยิงเข้าไปตายตายตาย
โอ้ตายเลย ลูกนั้นก็ยังเจ็บเล็บขบอยู่ทุกวัน
นะ
เออ
นี้
ไม่ต่ำกว่า 4-0
4-0
อุ้ย
ปันด่าไหม
ฟันดาบไป4 ที
4-0โอ้โหคือจะไม่ให้สระแก้วยิงเลยเหรอะครับนัดนี้
นั่นนี่คงไม่ไหว
ไม่ไหวใช่ไหม
นอกบ้านด้วย
อุ้ยแต่เขายิงทีมใหญ่มาต้องลุ่งนะ
โอ้ยอันนั้นปล่อยให้
นัดที่แล้วยิงสมุทรปราการลูกหนึ่งด้วยนะครับ
เฮ้ยแต่ในข่าวออกว่ายิงปทุมธานีไหมครับ
อ๋อ
ข่าวจะเป็นโกปทุมเลย
สื่อบางแขนงสื่อบางแขนง
สื่อบางแขนงนะครับ
รู้จักอยู่ทีมเดียวสื่อบางแขนง
แล้ว
อันนี้
จานออส
อันนี้
ว่าไงจานออส
ไม่ฟันดีกว่าไม่ออสดีกว่าคู่นี้
ไม่ออสเลยนะคู่นี้ข้ามนะ
ครับครับ
ให้กูเสียหมาคนเดียวเลยเนี่ย
ข้าม
ตาย ให้กูปั่นซะเยอะเลย
ปทุมธานีปทุมธานีเจอนครนายก
โอ้
โอ
ฟอร์มแรงป้ทุมกับนครนายกก็ฟอร์มโอเคใช้ได้
นัดที่แล้วปทุมธานีแพ้มาแพ้กบิน
แพ้กบิน
แพ้กบิน
ถูก
แพ้กบินมา
ระยอง
นครนายก
นครนายก
นครนายกนี่เป็นยังไงบ้างครับปีนี้ยังไม่
เป็นไงครับโปรดิว
Google นี่ Google นี่โอ้มีโน้ตบุ๊กใช้ดิตั้ง
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ
เออ
ทำไม
เดี๋ยวขอข้อมูลมันนึง
ชนะใครมาวะ
นัดที่แล้วเนี่ยยังไง
อาทิตย์แล้ว
อยู่การบ้านแล้วเนี่ยการหยาบแล้ว
หนังสืออะไรอะ นครนายกก็อยู่ในกลุ่มหัวตารางฮะ
หกหกเจ็ด
บ้าเราอยู่ที่ห้า เจ็ดแปดนู่นน่ะ
เจ็ดเจ็ด
กลางกลางกลางถือว่ากลางกลาง
กลาง นครนายกชุดนี้ถือว่าดีเพราะว่าได้นักเตะจาก
บางกอกกล๊าส
BG
แต่เป็นชุดของ
ชุดเล็กชุดเล็ก
รู้สึกจะถ้วยขอ
ถ้วยขอ
ฝากถือหน่อยครับปอโบ
อ่า
ถ้วยขอหรือขอถ้วยขออะไรก็ไม่รู้แข่งกันเมื่อไหร่อะไรยังไง
อืม
โอ้โหข้อมูลแน่นกันปากเลยแม่เปิดหนังสือพิมพ์กันอ่านกันเลย
เอ้า
แล้วไงต่อแล้วไงต่อว่าไงว่าไง
รายการมารายการเขาก็ทำแบบนี้
แล้วไงแล้วยังไง
เออถูก
เออ
มันรายการข่าวยามเช้าอ่ะ
อะไรอะไรอะไร ฉะเชิงเทราไม่ได้
นี่นครนายกมา
ปาจีนปาจีนเฮ้ยปทุมปทุม
ไปปทุม
ปทุม
ปทุม
แล้ว
ปทุมปทุม
ปทุมนครนายก
จานฟันดาบไปเลย
นั่นไงขี้เกียจคิดแล้วไง
จาว่าไง จาว่าไงจาว่าไง
ทีมเล็ก
ลุงพันเนี่ยทีมเล็กไม่อยากรู้
ทีมเล็กทีมเล็ก
มันทีมมันเล็กอ่ะ
ทีมแบบ
แล้วปทุมเล่นผมว่าผีเข้าผีออกด้วย
ตรงนี้ผีเข้าผีออก
ผีเข้าผีออกเดี๋ยวเสมอเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวชนะอะไรก็ไม่รู้แต่นครนายกเขาเล่นพูดถึงเขา
น่าเบื่อ
สม่ำเสมอ
สม่ำเสมอดีนะ
ไม่แพ้ก็เสมอ
ไม่แพ้ก็เสมอ
เฮ้ยคุณเข้ามาคุณโดนนะ
คุณเข้ามาอ่านนะ
อย่านะครับ
ไอ้สื่อผมนะ
คุณเข้ามาเองนะ
นี่
ครับ
ครับ
เป็นสื่อ
สื่อ
เข้า
ของผม
ผมนะครับ
มาเองนะครับ
ผมไม่ได้ต้องการให้คุณมาดูคุณมาดูเองนะเตือนไว้
อ่า
แต่ถ้าคุณดูแบบนี้ผมให้คุณเลย
ก่อน
คุณว่าผมว่าคุณบุกมาเชือด
เครียดเลย
ปทุม
โอ้ย
อันนี้ไม่เหมือนแล้วนะ
ไม่เหมือนออสบอกไม่เหมือนละ
ไม่เหมือนอ๋อไม่เหมือนแล้ว
เพราะว่าให้นครนายกบุกมาช่วยแค่เม็ดหนึ่ง ไม่ 1-0 ก็ 2-1 แมตช์นี้ฟันดะ
รัก เอ้ย
กินกันไม่เยอะ
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ
ถล่มนะเนี้ยปทุมอ่ะถล่ม
ว่าไงออสออสว่าไงออสว่าไง
อัศจรรย์ใช่ไหม
ถล่มกัน0-0น่ะ
จะลมยังไงวะ
ก็ถล่มทำไมวะ
คือออสออสเลยมา0-0ออสออส
อุดอุดศูนย์
อุ
อุดอุด
ศูนย์
อุด
ศูนย์
ลิ้นรัว
ออนออน
ไอโออิชิมัน
ไม่อุดอุด
รสอะไรวะ
เอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้แล้วคู่ต่อไปนี่คือบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์
ใครวะ
สมุทรปราการยอดแชมป์เก่า
แชมป์เก่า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 
สมุทรปราการเอฟซี
แชมป์เก่า
อะไร
แชมป์เก่าทีมอะไร
ก็แชมป์อ่ะก็คือแบบแชมป์มันพูดยากนะแชมป์อ่ะเข้าใจป่ะเนี่ยแชมเปี้ยน
แชมป์เนี่ยเข้ามาดูก็ต้องยอมรับว่าแชมป์อ่ะดูดิ
เนี่ย แชมเปี้ยนครับแชมเปี้ยน
แคร์สื่อไหม
ไม่แคร์สื่อ อยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ย้ายออกไป
อืม อยากหาคันใหม่ไปก็หาคันใหม่ไป
พูดถึงใครวะ พูดถึงใครวะ
คุณเข้ามาดูคือคุณโดนผมด่าคุณต้องยอมรับคุณ
SMS
เอ็มอีกแล้ว
พวกพี่ๆนั่งพับเพียบอ่านข่าวได้ไหมครับ
โอ้โห
โอ้
จะให้เราเรียบร้อยเราทำไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ให้ใส่ชุดลาดประกันด้วยไหม
สไตล์